เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมและวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตผลการแข่งขัน Dota 2 ของคู่ที่น่าสนใจกันนะครับผมก็มีแค่การแข่งขัน DPC Final เท่านั้นนะครับผมช่วงนี้นะฮะก็เลยไม่ค่อยมีรายการอื่นมาแทรกสักเท่าไหร่นะครับผมก็เริ่มจาก DPC Final นะครับผมในโซน SEA หรือว่าโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมก็เมื่อวานก็เป็นทีม SMG นะครับผมก็สามารถเอาชนะ Fnatic ได้นะครับผมแล้วคู่ต่อมานะครับผมก็เป็น Boom Esport นะครับผมที่พ่ายแพ้ให้กับทีม T1 นะครับผมก็เลยส่งผลให้ทีม T1 นะครับผมเข้าไปรอในรอบชิงนะครับผมแล้ว Boom Esport เนี่ยก็จะทำการแข่งกับ SMG นะครับผมถ้าทีมไหนชนะเนี่ยก็จะเข้าไปเจอกับทีม T1 นะครับผมแล้วรอบชิงก็จะเป็นทาง Bo of Five นะครับผม ทุยเป็นทาง Best of Five นั่นเองนะครับผมแล้วก็บูมนะครับผมแพ้ให้ T1 ไปด้วยสกอร์1-2 นั่นเองนะครับผมมากันที่โซนยุโรปกันบ้างนะครับผมก็เป็นทีม Liquid นะครับผมที่เอาชนะทีม Gladiator ไปได้ 2-0 นะครับผมส่งผลให้ทีม Liquid นะครับผมเข้าไปรอในรอบชิงนะครับแล้วก็เป็นคู่ดึกสุดสำหรับโซนยุโรปนะครับผมก็เป็นทีม OG นะครับผมเอาชนะทีม Tundra ไปได้แบบสุดมัน 2-1 เกมนะครับผมก็ทำให้นะครับผม OG นะครับจะเจอกับทีม Gladiator นะครับผมเพื่อค้นหาผู้ชนะที่จะเข้าไปเจอกับทีม Liquid นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโซนนะครับผมก็เป็นโซน South America หรือว่าอเมริกาใต้นั่นเองนะครับเป็นทีม APU King of King นะครับผมแพ้ให้กับทีม Infamous ไป 0-2 เกมนะครับผมแล้วก็ทีม Thunder Awaken นะครับผมแพ้ให้กับทีม Beast Code ไป 1-2 เกมนะครับผมก็ส่งผลให้ทีม Beast Code นะครับผมรอในรอบชิง แล้วก็ Thunder Awaken กับ Infamous เนี่ยจะมาเจอกันเองนะครับผมแล้วก็แข่งกันนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าใครจะเข้าไปเจอกับ Beast Code นั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะเชียร์ทาง OG อย่างเต็มที่นะครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของผลการแข่งขัน Dota 2 ของคู่ที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ